9. อปายิมหวัค หมวดว่าด้วยการดื่มสุรา 1. สุราปานาชาดก ว่าด้วยโทษของการดื่มสุรา ลาวดาบทถูกพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นอาจารย์ถาม บอกถึงเรื่องที่พวกตนดื่มสุราเมาแล้วพากันฟ้อนรำขับร้องว่า 81 พวกกระผมได้พากันดื่มพากันฟ้อนรำพากันขับร้องแล้วพากันร้องไห้ เพราะดื่มสุราที่ทำให้สัญญาวิปริต แต่ยังดีที่ไม่ได้กลายเป็นลิงให้เห็น สุราปานาชาดกที่1จบ 2. มิตตวินทชาดก ว่าด้วยนายมิตตวินทะถูกจักหินบดขยี้ เทพบุตรโพธิสัตว์เห็นนายมิตตวินทชาดกตกนรก จึงกล่าวว่า 82 ท่านล่วงเลยปราสาทแก้วผลึก ปราสาทเงิน และปราสาทแก้วมณีไปแล้ว มาถูกจักหินบดขยี้อยู่ ท่านจักไม่พ้นจากจักหินตราบที่ยังมีชีวิตอยู่ มิตตวินทชาดกที่2จบ 3. กาลกัณณิชาดก ว่าด้วยมิตรชื่อกาลกัณณี เศรษฐีโพธิสัตว์พูดทัดทานพวกคนที่ ไล่มิตรออกจากเรือนว่า 83 บุคคลชื่อว่าเป็นมิตรเพราะเดินร่วมกัน7 ก้าวเท่านั้น ชื่อว่าเป็นสหายเพราะเดินร่วมกัน12 ก้าว ชื่อว่าเป็นญาติเพราะอยู่ร่วมกัน1 เดือน หรือครึ่งเดือน ชื่อว่าเสมอกับตนก็เพราะอยู่ร่วมกันยิ่งกว่านั้น ข้าพเจ้านั้นจะพึงละทิ้งมิตรที่ชื่อกาลกัณณี ซึ่งสนิทสนมกันมานานเพราะเหตุแห่งความสุขส่วนตัวได้อย่างไร กาลกัณณิชาดกที่3จบ 4. อัตถัสสทวารชาดก ว่าด้วย ช่องทางแห่งประโยชน์ เศรษฐีโพธิสัตว์แก้ปัญหาของบุตรชายถามถึงช่องทางแห่งประโยชน์ว่า 84 บุคคลควรปรารถนาลาภอย่างยิ่ง คือ 1. ความไม่มีโรค 2. ศีล 3. การคล้อยตามความรู้ของท่านผู้ฉลาด 4. การสดับตรับฟัง 5. การประพฤติสมควรแก่ธรรม 6. ความที่จิตไม่หดหู่ คุณธรรม6ประการนี้เป็นช่องทางหลักแห่งประโยชน์ อัฏฐสะทวารชาดกที่4จบ 5. กิมปกะชาดก ว่าด้วยกามเปรียบด้วยผลไม้ที่มีพิษชื่อกิมปกะ พระศาสดาตรัสเปรียบการบริโภคกามคุณเหมือนการบริโภคผลไม้มีพิษแก่กุลบุตรผู้บวชถวายชีวิตว่า 85 บุคคลใด ไม่รู้จักโทษในอนาคตแล้วมัวแต่เสพกามอยู่ ในที่สุดกามทั้งหลายในคราวให้ผลย่อมขจัดบุคคลนั้น เช่นเดียวกับผลไม้มีพิษชื่อกิมปกะ ขจัดผู้บริโภค กิมปกะชาดกที่5จบ 6. ศีลวีมังสกะชาดก ว่าด้วยการพิจารณาอานิสงส์ของศีล พระโพธิสัตว์ครั้งเสวยพระชาติเป็นปุโรหิตของพระเจ้าพรหมทัต สรรเสริญศีลว่า 86 ได้ยินว่าศีลเป็นสิ่งที่ดีงาม ศีลเป็นสิ่งยอดเยี่ยมในโลก ดูเถิดนาคที่มีพิษร้ายยังไม่เบียดเบียนใครๆ เพราะสำนึกอยู่ว่าตนมีศีล ศีลวิมังสกะชาดกที่6จบ 7. มังคลชาดกว่าด้วยการถอนมงคล พระศาสดาทรงแสดงธรรมแก่พราหมณ์ว่า 87 ผู้ใดถอนทิฏฐิเรื่องมงคล อุบาท ความฝันและลักษณะได้แล้วผู้นั้นล่วงพ้น สิ่งอันเป็นมงคลแก่โทษทั้งปวง ครอบงำกิเลสเป็นคู่คู่และโยคะทั้งสองประการได้แล้วไม่กลับมาเกิดอีก มังคลชาดกที่7จบ 8. สารัมภชาดก ว่าด้วยโคชื่อสารัมภะ พระศาสดาตรัสสารัมภชาดกแล้ว จึงตรัสพระคาถานี้ว่า 88 บุคคลควรพูดคำที่ดีงามเท่านั้น ไม่ควรพูดคำที่ชั่วหยาบเลย การพูดคำที่ดีงามเป็นการดี บุคคลย่อมเดือดร้อนเพราะคำพูดชั่วหยาบ สารัมภชาดกที่8จบ 9. กุหกะชาดก ว่าด้วยดาบทโกหก พระโพธิสัตว์ติเตียนดาบทโกหกว่า 89 ถ้อยคำของท่านช่างไพเราะอ่อนหวานเสนีกระไร ท่านรังเกียจกระทั่งหญ้าเส้นเดียว แต่เมื่อขโมยทองคำไปตั้ง100 แท่ง กลับไม่รังเกียจเลย กุหกะชาดกที่9จบ 10. อกตัญญุชาดกว่าด้วยคนอกตัญญู เศรษฐีโพธิสัตว์แสดงธรรมแก่บริษัทว่า 90 ผู้ใดไม่รู้จักคุณความดีและประโยชน์ที่ผู้อื่นกระทำไว้ก่อน ผู้นั้นเมื่อกิจการงานเกิดขึ้นในภายหลังย่อมหาผู้ช่วยเหลือไม่ได้ อกตัญญุชาดกที่10จบ อปายิมหาวรรคที่9จบ รวมชาดกที่มีในวรรคนี้คือ 1. สุราปานาชาดก 2. มิตตวินทชาดก 3. กาฬกัณณิชาดก 4. อัตถสทวารชาดก 5. กิมปกชาดก 6. ศีลวีมังสกะชาดก 7. มังคละชาดก 8. สารัมภชาดก 9. กุหกะชาดก 10. อกตัญญุชาดก